สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ อีกเช่นเคยนะครับ พบกันในเวลา สองทุ่มครึ่ง <coughs> วันนี้ <coughs> สายล่าอีสานใต้ก็ มี ข่าวดีจะมาพูดอีกแล้วครับ เป็น อะไรที่สุดยอดจริงๆครับ สำหรับ นางเอก เอ็ม วี คนใหม่นะครับของ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ของบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ ตกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้องเอ็มมี่ แม็กซิมนะครับ ดารานางเอก นักร้องนักแสดงนางแบบสาวนะครับ ก็ ตกลง ที่จะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับบอสโจนะครับ เพลง ฮักสาวคราวแม่ วันนี้ทาง บอสโจเสี่ยนนท์ ก็ได้ ต่อสายตรงครับคุยกับน้องเอมมี่นะครับ คุยกัน ว่า ยังไงยังไง วันนี้ก็คุยกันรู้เรื่องน้องเอมมี่ดีใจนะครับ น้องดีใจจนน้ำตาไหลอีกแล้วครับคือ น้องพูดว่า อยากให้พ่อ พ่อน้องตอนนี้พ่อน้องเสียไปแล้วนะครับ พ่อน้องเป็นคนศรีสะเกษ แต่ มา ทำงานมา เปิดร้านอาหารอยู่แถวภาคตะวันออก ทางพ่อของน้องก็มี เชื้อสายของหมอลำนะครับ คือน้องพูดไปก็ ร้องไห้ไปกับบอสโจนะบอกว่า อยากให้พ่ออยากให้พ่ออยู่ด้วยถ้าพ่อรู้ว่า น้องเอมมี่ได้มาร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อคงจะดีใจมากกว่านี้เพราะพ่อรักหมอลำนะพ่อน้องเอมมี่ ชอบหมอลำอยู่ น้อง เขาบอกณเวลานี้อยากให้พ่อ อยากให้พ่อรับรู้อยากให้พ่อ มีชีวิตอยู่พ่อจะคงจะดีใจมากกว่านี้ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นมิติใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทาง บอสโจก็ วางสคริปต์วาง แผนงานแผนงานไว้แล้วนะ เอ็ม วี นี่น่าจะถ่ายวันที่เก้าวันที่เก้า วันที่เก้าวันนี้วันที่เจ็ด พรุ่งนี้น้องเอมมี่ก็จะเดินทางแต่เช้าครับ บินจากกรุงเทพมาลงที่ขอนแก่นนะครับช่วงเช้า แล้วก็รถทีมงานของสาวน้อยก็จะไปรับ อยู่ที่สนามบินขอนแก่นครับ งานนี้สุดยอดครับ นางเอกระดับประเทศนะครับน้องเอมมี่ แม็กซิม ก็ได้ร่วมงานกับบอส ทุกคน ยิ้มชื่นมื่นกันตามๆกันนะครับ ก็ได้หยอก หยอกล้อนะระหว่างน้องเอมมี่กับบอสโจก็ ไปก็เตรียม ที่หลับที่นอนให้ด้วยนะอะไรเงี้ย บอสโจบอกโอ้ยไม่ยาก ที่นอนอยู่ในโดมเยอะแยะนอนกองกันอยู่นี่แหละ <laughs> นี่เขาหยอกเขาหยอกหยอกล้อกันนะครับ ทางฝ่ายน้องเอมมี่บอกไม่เป็นไรอย่านอนกับพี่นุชก็ได้หรือซอนุชเนี่ย ก็พากัน ยิ้ม แบบชื่นมื่น ก็ได้ นางเอก เอ็ม วี ระดับ นางเอก มาเล่น ก็สุดยอดครับเพลงนี้ ของบอส ปังอีกแน่นอนครับ ฮักสาวคราวแม่ เป็น เป็นอีกเพลงหนึ่งเขาจะคุยกันครับระหว่างบอสกับน้องเอมมี่ ว่า เกี่ยวกับโซเชียลเกี่ยวกับผลงานของ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับ แฟนเพจเกี่ยวกับโซเชียล เอมมี่ยอมรับนะครับว่าสุดยอดบอสโจนี่ น้องน้องพูดออกมาเลยวันนั้นถ้าเกิดว่า บอสโจไม่ได้แพนกล้องไปทางที่น้องยืนอยู่ น้องก็จะไม่รู้จักเลยว่าโจยมนินทร์คือใคร เพียงแค่รู้ว่าจะมาถ่าย มาถ่ายมาอัดเทปก่อนบ่ายคลายเครียด น้องบอกว่าน้องโชคดีมากครับที่ ที่มาเจอ มาเจอบอสมาเจอบอสโจ บอสก็พูดไปบอกว่ามันเป็นช่วงเวลา ฟ้าลิขิต ทางบอสก็ได้พูดไป ทาง แอมมี่น้องแอมมี่นี่ก็ คือยอมละเชื่อละยอม ว่าคาถาของบอสนี่แน่นอนที่สุด คาถาที่บอสให้แต่ว่า เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรครับ มีจิตมีจิตสัมผัส เป็นเป็น มนมนสะกดได้ ได้จริง เกี่ยวกับคำว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงเนี่ย น้องเอมมี่เชื่อ จนหลายๆคลิปในในไลฟ์ที่น้องเอามาไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์แค่ ครั้งที่ โดน เอฟ ซี สาวน้อยถล่มไลฟ์ เหมา อาหารของน้องจนหมด ภายในพริบตา หลายๆไลฟ์นะครับ น้องจะพูดเกี่ยวกับน้องอิงสม่ำเสมอ เพราะว่าน้องน้องเชื่อแล้วน้องเอมมี่เชื่อแล้วว่า สุดยอด พลังบวกของอีหลาน้อยเรา แล้วน้องก็ได้รับปากนะครับรับปากกับน้องอิงว่าเอมมี่เนี่ยจะแต่งกลอนให้ แต่งกลอนให้น้องอิง น้องเอมมี่ก็ยังบอกว่าปวดหัวโอ้โหไม่รู้จะแต่งแบบไหนแต่น้องก็จะแต่งนะน้องเอมมี่ก็จะแต่งให้อีหลาน้อยเรา พรุ่งนี้ก็จะมาเจอกันนะเอมมี่กับอุ๋งอิงน้องอิงก็จะเดินทาง เดินทางมาตอนนี้เดินมาเดินทางมานะน่าจะน่าจะเดินทางคืนนี้ เพราะวันนี้น้องไปทำบุญ ทำบุญอยู่ที่วัดบ้านหนองคูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าคงได้เห็นนะครับคลิปที่แล้วที่สายล่าลงไปนะ มีของดีด้วยนะครับ มีของดีด้วย นี่แหละครับของดีที่อีหลาน้อยเราให้แบบ ไม่ได้ตั้งตัว คือ ในในปฏิกิริยาของน้องทำอะไรไปเนี่ย จะโฟกัสไปตรงที่แบบมันเด่นๆนะ สายล่าสายสายตาของตาไวครับก็เลยได้ภาพ แต่ว่ามันภาพมันจะเบลอหน่อยครับผมไม่ว่ากันแต่ว่าสายล่าได้ใส่ตัวเลขไว้แล้วตัวนั้น สวยเป็นตัวเลขที่สายล่าก็ชอบ วันนี้ อยู่ที่สำนักงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ถ่ายโปสเตอร์ ศิลปิน ในวงครับทั้งศิลปินตลกศิลปินหมอลำนักร้องรถแห่ เต็มคาราเบลกันไปเลยครับสนุกสนาน แล้วก็ น้องโซเฟีย น้องโซเฟียนี่ได้ ลาเรียนครับครึ่งวันแม่รีบไปรับน้องโซเฟียมาครับเพื่อมาถ่ายโปสเตอร์ ก็ เป็นเรื่องที่ น่ายินดี สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้อลังการแน่นอนครับ วันเปิดนี่ยี่สิบสามกันยานี่เหลืออีก ไม่กี่วันครับ อีกสิบกว่าวัน ได้ดูความยิ่งใหญ่และอลังการแน่นอนครับปีนี้จัดเต็ม ทางไลฟ์กลุ่มปิดก็ มีของขวัญ แจกมากมายนะครับ ทั้ง บัตรหน้างาน ก็ไม่แพงครับ สายล่ายัง ว่าจะไปนะครับ คงจะ คงอยาก อยากจะทำทำคลิปแบบเต็มๆสักสักรอบหนึ่งครับ ตอนแรกว่า จะทำ คลิป ช่วงเดือนธันวาครับเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่ที่บ้านสายล่านะครับ ที่ยี่สิบห้าธันวา ก็ไม่แน่อาจจะไปวันที่ยี่สิบสามกันยาก่อน แต่ก็ยังไม่แน่นะครับต้องดูหน้างานก่อน ถ้าว่างก็คงจะได้ไปนะครับ ครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยเรื่องราวกับข่าวหมอลำก็ไม่มีอะไรมากครับ คงหวังว่าคงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าคงได้ได้ดู ได้ดู คลิปของช่องหลักไปแล้วแต่ว่าสายล่าก็ อย่างว่านะครับ ทำข่าวสายหมอลำครับ ก็ต้องทำคลิปมาพบปะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆของสายล่า เช่นเคยนะครับก่อนจบคลิปไม่มีอะไรมากครับ ฟังแล้วชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญครับอย่าลืม ชมคลิปให้จบครับ และอย่าข้ามโฆษณานะครับ นั่นแหละครับ โฆษณาคือแรงบันดาลใจของสายล่า เพื่อจะได้มี กำลังแรงใจนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าได้รับชมรับฟังกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับผม